สวัสดีครับพี่ครับสวัสดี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 ครับนะฮะเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกันสำหรับในเรื่องของปาฏิหาริย์ในนิมิตของสมเด็จปู่โต
สวัสดีค่ะอาจารย์
ที่ได้มานิมิตนะฮะคือพูดง่ายๆเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้พุทธาภิเษกเลย ท่านก็ถือว่ามาเบิกเนตรแล้ว
ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
นะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับแล้ว
ค่ะ
ได้รับนี่ปาฏิหาริย์กันทั่วประเทศจริงๆ
ค่ะ
สำหรับในองค์เทวรูปที่พี่ได้รังสรรค์ขึ้นมานะครับเอ้าสำหรับในองค์แรกก่อนนะฮะผม
ค่ะ
ติดตาตึงใจจริงๆสำหรับในฮะงามจริงๆท่านผู้ชมครับงามจริงๆนะฮะสำหรับในการติดทองให้กับองค์ท่านนะฮะเรียกได้ว่าองค์นี้นะฮะรวยที่สุดนะฮะ
สวยงามมากที่สุด
ในย่านของในตำนานเลยในความร่ำรวยนะฮะสงสัยนะท่านผู้ชมครับผมเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยองค์จักรพรรดินะเรียกองค์เศรษฐีนวโกฏสงสัยผมเนี่ยเป็นนิมิตหมายและรวยแน่ๆผมเนี่ย
รวยวันนี้เลยค่ะ
รวยวันนี้เลยเนี่ยวันนี้นะฮะ อันนี้คือคลังสมบัตินะฮะท่านผู้ชมครับคลังสมบัตินี่คือที่เก็บเงินและที่สำคัญนะท่านผู้ชมครับมีโจร นะฮะจะเข้ามาก็เรียกว่ามาปล้นแหละนะฮะมาเอาเงินเอาทองแต่เข้าไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
นี่
ได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเดินออกไปเฉยเลยค่ะ
ออกไปเลยเฉยเลยท่านผู้ชมฮะได้ยินเสียง พระพุทธรูปเดินได้นู่นเนี่ยคุยกันอะไรอื้ออึงกันนะฮะ
คุยกันคุยกัน ค่ะ เขานึกว่ามีคนจริงๆค่ะ
หนีเลย ครับ
แต่ไม่มีคนนะคะแต่ว่าพระพุทธรูปคุยกัน
ไม่มีคน ฮะไม่มีคนท่านผู้ชมฮะนะฮะแล้วสมัยก่อนเนี่ยก็จะไม่มีหรอกฮะเรียกว่ากล้องวงจรปิดอย่างนี้
ค่ะ
ถูกไหมฮะพี่
ค่ะ
ไม่จะไม่มีอย่างนี้นะฮะแต่ขณะเดียวกันนะฮะโจรพอเข้ามายังไม่ถึงคลังสมบัติเลยท่านผู้ชมครับหนีไปซะแล้วนะฮะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าของจริงเสียงจริงสำหรับในหุ่นพยนต์ในองค์เทวรูปแต่ทุกๆรูปครับนะฮะท่านผู้ชมครับผมวันนี้เนี่ยผมเริ่มต้นของความร่ำรวยอย่างแน่นอนครับเพราะว่าอยู่ที่อยู่ด้านหลังของผมนี่คือองค์พระพุทธรูปปางเปิดโลกครับท่านผู้ชมครับนะสวยงามจริงๆนะฮะเป็นการที่เห็นทองที่อร่ามจริงๆสำหรับในการปราณีตศิลป์พุทธศิลป์นะครับฮะองค์นี้น่าจะแพงนะ
ค่ะ ค่ะ องค์นี้แค่ 13,000 นะคะ
เดี๋ยว
13,000 เท่านั้นค่ะ
พูดแล้วเหรอ
ค่ะพูดแล้วค่ะราคา
นี่พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
13,000 เท่านั้นค่ะ
ท่านผู้ชม
ร้อยสายแรกเลยนะคะ
แค่ทองก็ไม่ได้แล้วฮะสำหรับใน10,000นะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้ที่พูดเองนะ
อันนี้เป็นสีขาว ปิดทอง
ครับ
ปิดทองปิดพลอยสวยมากสวยมากถึงที่สุดนะคะ
เนี่ยใครตกงานใครอะไรเนี่ยมาขอท่านได้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะ
กำลังสร้างอยู่ ด้านนี้เปิดเงินนะคะด้านนี้เปิดทองนะคะหัวใจเปิดทรัพย์สินทั้งหมดนะคะ
โอ้โห โอ้สาธุฮะเคล็ดลับครับสาธุครับสาธุ
สา ธุค่ะ ค่ะ
โอ้โห
พระอุมานะคะ
ท่านผู้ชมฮะผมเชื่อเลยว่าผมต้องรวยแน่ๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมได้เจอ อ่างเปิดโลกแล้วก็ทางฮินดูเนี่ย
เศรษฐีนวโกฏ
นะเศรษฐีนวโกฏแล้วก็ยังมีแม่พระรัศมีนี่ถือว่าร่ำรวยจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับ
นะคะ ค่ะนี่คือลิขสิทธิ์นะคะ เป็นอาแปะลงสีนะคะ เป็นงานลิขสิทธิ์5 นิ้วนะคะ
อ๋อนี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อฮะ
ของอาแปะลงสีเลยค่ะ
ครับครับครับโอ้โหมากมายจริงๆท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะนะฮะอำนวยอวยผลนะฮะ
อาจารย์ อันนี้ ไปขวา อันนี้เป็นจักรพรรดิ44 นิ้วนะคะ
ครับครับครับ
จักรพรรดิ 44 นิ้ว
สวยจริงๆพี่สวยจริงๆท่านผู้ชมครับอย่างนี้เลยฮะเดี๋ยวให้ทางพี่สรุปกันอีกทีนึงนะฮะสรุปกันอีกทีนึงสำหรับในสิ่งที่เรียกได้ว่า
อันนี้เป็นชินราช 60 นิ้วค่ะ
ได้ถูกรังสรรค์นะฮะสำหรับในของครูบาอาจารย์และถูกการรังสรรค์ในการออกแบบที่มีความเป็นปราณีตศิลป์จากคนนะฮะจากคนที่เขาเรียกได้ว่าบ้าการพนัน
ไม่มีอะไรเลย
วันนี้นะฮะครูบาอาจารย์ได้มาเตือนนะฮะเพื่อที่ให้เธอเนี่ยได้เดินต่อสำหรับในงานที่กำลังรังสรรค์เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
อย่างมีวิชานะฮะ จนจากคนที่ไม่มีอะไรเลยวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่า มีกินกันทุกอย่างพร้อมจริง
ทุกอย่างพร้อมค่ะ รับปั้นนะคะรับถอดบล็อกนะคะรับหล่อนะคะสั่งได้ทุกอย่างนะคะ
อ่าฮะ อ้าวสุดท้ายครับคุณพี่บอกช่องทางนิดนึงครับสำหรับในที่เบอร์ติดต่อครับอ่าฮะ
เบอร์ติดต่อนะคะ ID Line เดี๋ยวลงให้นะคะ 0823474554 นะคะ100 สายแรกเลยนะ
และด้วยสัจจะบารมีอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมครับของดีๆต้องมาจากผมอาจารย์ฉัตรชัยผาสุขธรรมในรายการคืนนี้มีเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมครับ